เอิม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้คือครั้งแรกที่เล่นในคอมเลยอะตอนอัพ อันนี้คือครั้งแรกที่อัดคลิปในคอมอะ ก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ อัดข้างนอกคลิปนี่แหละ ไปเล่นกัน ต้องเปิดเสียงด้วยนะเนี่ย อย่าฟังนะ อย่าฟังนะ แบะ หูฟังไปเทียบเลย ไม่ต้องหรอกมั้ง เข้าเกมกันเลยแล้วกัน เมื่อไหร่มันจะเข้าอ่ะ รอนานแล้วนะ ไปเล่นเกมอื่นกัน เอา โอ้ย เออ ตอนนี้ผมก็หายไข้แล้วนะครับ ไปเล่นเกมกัน ตอนนั้นผมอัดคลิปในเกมในโทรศัพท์อะ เล่นเกมอะไรดี อ่าดูสิ นี่ดีกว่า ผมจะไม่ยอมปรับแสงหรอก ทุกคนจะได้เห็นเหมือนผมอะ ตอนนี้ได้เข้ามาแล้ว เออ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ โอ้ เข้ามาแล้ว อึ๊บ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราก็สามารถเห็น เห็นได้ด้วยไฟฉายนะครับ สระว่ายน้ำไปทางนู้นนี่ ไปกันเลย นี่ถึงสระว่ายน้ำแล้วรู้เปล่าน้ำ น้ำนี้เนี่ยมันแบบ ลงไปแล้วขึ้นมายากมาก ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองลงไปให้ดูนะ เนี่ย ตอนว่ายเข้าไปใช่ไหม เนี่ย ผมจะว่ายเข้าไปแม่งมันออกมา กระโดดออกก็ไม่ได้เนี่ย หรือว่าผมไม่เก่งเอง วิ่งในน้ำได้ด้วย ปึ๊บ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเพื่อนแขนขาด ตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว พวกเราต้องหาที่แอบก่อนอะไรเงี้ยว่า เพื่อนมันมีอุ้ยเอาไว้ตีใช่ไหม ตีหน้าใครเพื่อน บอกแล้วนะ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ ผมต้องได้เป็นแน่นอนเข้าครั้งแรกมาเนี่ย แล้วเพื่อนเขาอุ้ยดูดิ ได้เป็นแน่นอนเลยคนเนี้ย หน้าแดง หุยตกใจหมด ใจหมด เปิดไฟดิ ต้องเตรียมเมาส์ออกก่อนเผื่อได้เป็น ไม่ได้นะครับโอเค ตอนนี้พวกเราก็ก็ต้องน่าเกรงขามไว้ก่อนเพราะตอนนี้มันน่ากลัวมากเลย ผมไม่รู้ว่าคุณครูเหล่านั้นมันจะมาเมื่อไหร่อะเพราะผมเคยเป็นนะ คุณครูก็แบบมันจะมองเห็นสว่างเลยอะ อะไรอะเพื่อนนี่วิ่งหนีอะไรมาน่ากลัวชิบกายเลย เพื่อนอยู่ด้วย อยู่ด้วยน่ากลัวนะ อ๋อเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้ผมจำได้มันมีแท่งอะไรบางอย่างก็ นั่นใช่ปะ ใช่ปะ นั่นอะอันอ๋ออ๋ออ๋อวิ่งดีโรเชี่ยอะไร บายจ้า วิ่งวิ่งดิดื้อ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  ผมจำได้ห้องนี้คือห้องสมุด ผมสามารถจุกในห้องนี้ได้ที่ผมจำ นั่นไงมันมาแล้ว ไอ้เจ้ามิสเตอร์เข้าไอ้เจ้ามิสเตอร์เข้าง้อ เงียบเงียบหุบปากเอาไว้ก่อน ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา หาที่แอบอยู่ ผมไม่กล้าไปวิ่งหนีมันหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไม่เห็นใช่ไหม อุ้ย จะกลัวชิบกายเลย มันอยู่เปล่าวะ มันอยู่เปล่าเพื่อนๆช่วยดูหน่อยมันอยู่ไหม ถ้ามันอยู่ก็บอกผมด้วยนะ ถ้ามันอยู่บอกผมด้วยเพราะมันน่ากลัวมากเลย เดี๋ยว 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 เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาหูฟังไปใส่ให้ ได้ยินใช่ไหม น่าจะ เอออย่าล่วง ตั้งไว้ เอาหูฟังออก โอเค เงียบ ล่วงแล้ว ขอเวลาจัดกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเค เล่นต่อ ไปตอนนี้ อันนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีผมจะไปวิ่งเปรี้ยวหน่อย ผมจะไปที่ห้องสระว่ายน้ำนะ เพราะว่าผมเคยเห็นว่าสระว่ายน้ำมีคนอยู่เพียบเลย เออชน สระว่ายน้ำไปทางนั้น เฮ้ยไม่มีไม่มีคนเลย น่ากลัวซาซาดอะเฮ้ยคน ไม่สู้ไม่ไม่มึงวิ่งไปดิ มันวิ่งตามมาเลยวิ่งดิไอ้ยี่ เลยเชี่ยอะไร เฮ้ยเฮีย เฮียมันมาแล้ว สิบสี่สิบสามวิ่งแล้วไป ไปสระว่ายน้ำก่อนละตอนเนี้ย ตอนนี้เงียบก็แล้ว โอเค มันผ่านมันไปได้ อุ้ย มันตายไปแล้ว โอเคสระว่ายน้ำถูกเปิดแล้ว น่ากลัวชิบกายเลยอะ ว้าย โคตรกลัว หรือเวลา ผมจะได้เอมี่ เฮ้ยนั่นเพื่อนผมเข้ามานี่ ผมจำได้ เพื่อนคนนี้เป็นมิตรมากเลยตอนเป็นสัตว์ประหลาดแต่เขาได้เป็นมิสเตอร์เข้าคุมทุกคนแน่นอนอะ เฮ้ยดีดีดี ไอ้นั่นมาจากไหน นั่นมันอูซี่จากเบอร์เดอร์โดน มันได้ไงก่อนแล้วของอันนั้นคือของ หางนั้นหางเอ็นไม่ใช่เหรอ มันให้เย่ให้ดีเหมือนกัน ซึ่งที่นี่เขามักใช้ภาษา ภาษาเยอรมันเฮ้ย ภาษาไทยก็มีอยู่อยู่ไหมมีคนไทยไหม มีมีแล้วก็ไฮไฮแค่นี้พอ แต่ผมไม่ชอบพิมพ์ในคอมนะผมชอบพิมพ์ในโทรศัพท์อูซี่อูซี่อูซี่จากเบดโดน ตอนนั้นหางของเอ็นไม่ใช่เหรอ ถ้าผมเป็นผมจัดการอูซี่ก่อนเลย ถ้าถ้าเป็นจริงๆอะ อูซี่แกตายแน่ถ้าฉันเป็นอะ ถ้าต้องการถางเขาอูซี่ไม่ใช่เหรออันนั้นหางเอ็นไม่ใช่เหรอ ปีกด้วย เปิดไฟดิ ตอนนี้น่ากลัวมากเลย ผมต้องเป็นอย่างแน่นอน โอเค น่ากลัวชิบกาย ผม ไม่อยู่แล้วบาย ผมต้องมาสอดส่องก่อน แล้วผม ผมทำไงดีมันมืดไปหมดเลยทุกคนก็เห็นมันมืดใช่ไหมล่ะ ไม่ใครบอก มีเพื่อนแค่คนเดียวอยู่ในห้องสระว่ายน้ำมึงตายแน่ไอ้เหี้ย เสียงเสียงมาจากด้านนู้น นั่นไงวะเร็ววิ่งเร็ว มีเสียงไหม อะไรอ่ะ โอ้ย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 หน้าจอแดงหน้าจอแดงวิ่งวิ่งเร็ววิ่ง ถ้าผมตายผมจะปิดคลิปนี้เลย ผมสาบานเลย ถ้าผมตายผมจะปิดคลิปนี้เลย ตอนนี้ผมยังไม่ปิดหรอกมันมาแล้วนั่นน่ะ เห็นนั่นไหม โอ้ นั่นเพื่อนผมนี่ มิดมิดเอมี่เออกระโดดเออมิดกันมิดกันเออไอ้เหี้ย โอเค ผมสัญญาเลยถ้าผมตายผมปิดแน่นอน นี่กระโดดเลยไปบอกเพื่อนด้วยนะว่าอย่าไปโจมตี ไม่งั้นได้ปิดคลิปแน่นอนตอนนี้ผมยังไม่อยากปิดคลิปตอนสิบนาทีสิบสี่วินี่หรอก นั่นใช่ป่ะน่ะ ใครวะ อ๋อนั่นเพื่อนผม ผมตามหลังเพื่อนผมไปได้ไหม น่ากลัวชิบเป่งเลยอะ ดูนั่นสิเขาไม่สนใจผมได้ด้วยซ้ำไป ผมต้องรีบไปละ มันไม่มาจัดการผมหรอกใช่ไหมเฮ้ยเชี่ยคุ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 ยมันวิ่งตามมาแล้วคุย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 มาดิมาดิมาดิจุกนะจุกนะเว็บอ้าย เอ้ย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคผมตายเรียบร้อยปิดคลิปนี้จบ